สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาแก้ปัญหามอนสเตอร่าใบเหลืองใบเล็กกันค่ะและมอนสเตอร่าที่ทุกคนเห็นนี้นะคะก็คือมอนสเตอร่าใจแอนค่ะทุกคนเป็นพันธุ์ธรรมดาราคาถูกเลยนะคะซึ่งเราซื้อมาเลี้ยงเนี่ยได้ประมาณสองเดือนแล้วนะคะตอนที่ซื้อมาก็มีอยู่ประมาณสามใบเล็กๆนะคะกับสองใบนี้อ่านี่เลยก็เรียกได้ว่าใบใหญ่สองใบแล้วกันเนาะและหลังจากเลี้ยงมาสองเดือนนะคะก็มีเพิ่มมาหนึ่งใบนะคะแล้วก็ใบนี้ก็คือใบล่าสุดค่ะแต่ว่าปัญหาที่เราเจอก็คือเจ้าใบนี้นะทุกคนนี่เลยไม่รู้จะเห็นชัดหรือเปล่านะคะ คือสองใบแรกอ่ะก็ปกติดีก็คือมีสีเขียวเข้มปกตินะคะใบแข็งแรงดีมากเลยนี่เลยนะคะแต่ว่ายังไม่ค่อยมีความฉีกเนาะแค่ฉีกเดียวพอใบนี้ออกมานะทุกคนก็มีฉีกเดียวนะคะเราจะสังเกตเห็นว่าขนาดใบเนี่ยใหญ่ขึ้นแต่ว่าตรงขอบใบตรงนี้เนี่ยทุกคน มันมีสีซีดมากๆเลยนะคะมันคือมันเป็นสีซีดซีดซีดออกแนวเหลืองๆประมาณนั้นนะคะทุกคนนี่เลยส่วนใบใหม่ที่ออกมานะทุกคนขนาดก็เล็กลงนะคะแต่ว่าความฉีกเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นสามฉีกเนาะแต่ว่ายังไม่เห็นความเหลืองของใบนะคะ แต่ว่าใบนี้เนี่ยมีปัญหาใบเหลืองไงทุกคน นี่เลยถ้าดูใกล้ๆนะคะก็จะเห็นว่าใบของเขาเนี่ยมันไม่มีความสม่ำเสมอจะเห็นว่าบริเวณใบด้านบนนะคะเป็นสีเขียวเข้มแต่ว่าขอบใบด้านล่างเนี่ยเป็นสีเขียวอ่อนนะคะอีกไม่นานก็คงจะเหลืองแน่เลยนี่เลย และใบใหม่ก็มีขนาดที่เล็กลงค่ะเมื่อเทียบกับใบแรกนะคะซึ่งเชื่อว่าหลายคนก็คงจะเจอกับปัญหานี้นะก็คือมอนสเตอร่าเนี่ยเลี้ยงเลี้ยงอยู่ใบเหลืองบ้างนะคะใบเล็กลงบ้างใบเหี่ยวใบเฉาบ้างเนาะทีนี้เราก็เลยไป search หาข้อมูลนะคะก็ไปเจอมาว่าโรคของพืชเนี่ยปกติถ้าเกี่ยวกับใบนะถ้าสมมติว่าวงจรของพืชปกตินะคะถ้าใบเนี่ยมีความเหลืองนะตั้งแต่ใบล่างสุดนะคะลามขึ้นมาใบด้านบนเนี่ยแบบนี้เรียกได้ว่าพืชต้นนั้นนะคะมีการหมุนเวียนนะคะแร่ธาตุในภายในลำต้นเนี่ยแบบปกติอ่าก็คือถ้าสมมติว่าใบล่างมันเหลืองไปก่อนนะคะแล้วก็ค่อยเหลืองไล่ระดับขึ้นมาเนี่ยก็หมายความว่าก็คือการทิ้งใบตามลำดับปกตินะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าอาการใบเหลืองเนี่ยมันดันเริ่มจากใบยอดสุดหรือว่าใบกลางๆแบบนี้นะคะเออโดยที่ใบล่างที่มีความแก่สุดเนี่ยยังไม่เหลืองเลยนั่นหมายความว่าต้นพืชต้นนั้นนะคะการหมุนเวียนแร่ธาตุภายในลำต้นเนี่ยผิดปกติค่ะซึ่งอาจจะเกิดมาจากการขาดธาตุอาหารนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมหรือว่าโบรอนประมาณนั้นเนาะซึ่งเรามาดูมาเทียบกับเจ้าต้นมอนสเตอร่าของเราเนี่ยมันก็แปลกตรงที่สองใบเนี้ยมันไม่มีปัญหามันมีมันมามีปัญหาใบที่สามแบบนี้ก็แสดงว่าภายในลำต้นเนี่ยอาจจะหมุนเวียนแร่ธาตุได้ไม่ดีค่ะทีนี้เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่ารากของเขามีปัญหาพอมาดูใต้กระถางนะทุกคนโอ้โหรากไม่ได้มีปัญหานะคะรากดีมากๆเลยก็คือทะลุทะลวงกระถางมากๆเลยนะทุกคนนี่เลย เราก็เลยไปหาข้อมูลอีกว่าอ้าวแล้วที่จริงแล้วอ่ะการที่ใบของมอนสเตอร่ามีปัญหาแบบนี้มันเป็นเพราะอะไรนะคะก็ไปเจอหลากหลายเหตุผลมากๆเลยบางคนก็บอกว่าอาจจะเป็นไปได้ว่ามอนสเตอร่าเนี่ยได้รับแสงในปริมาณที่น้อยเกินไปนั่นเองค่ะเมื่อเราเอามาเทียบกับการเลี้ยงของเราแล้วนะคะเราตั้งเขาไว้ริมระเบียงเออริมหน้าต่างนะอากาศถ่ายเทสะดวกอยู่แล้วนะคะแต่เรื่องของการรับแสงเนี่ยก็อาจจะได้น้อยนะก็คือจะเป็นแสงปกติแบบนี้นะคะก็คือไม่ได้รับแสงแดดโดยตรงนั่นเองค่ะทุกคนก็อาจจะมีส่วนด้วยหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะหรืออีกเหตุผลหนึ่งนะคะเขาก็บอกไว้ว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามอนสเตอร่าเนี่ยได้รับน้ำในปริมาณที่มากเกินไปเราก็เลยมานั่งวิเคราะห์ว่าเอ๊ะการให้น้ำของเราเนี่ยมันมากเกินไปหรือเปล่านะปกติก็ไม่ได้รดน้ำทุกวันนะคะจะเน้นสัก สองถึงสาม วันรดทีนะคะหรือไม่ก็ดูที่วัสดุปลูกถ้ามีความแห้งมากก็คือถ้าเอานิ้วจิ้มลงไปเนี่ยด้านล่างมันไม่มีความชื้นแล้วนะคะเราก็จะลดน้ำทีนี้ก็ก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่พอระยะหลังๆนะ เราเริ่มใช้ถาดรองใช่ไหมคะพอใช้ถาดรองเนี่ยเราก็เทน้ำใส่ถาดรองก็สักประมาณ สองถึงสาม วันให้ครั้งถ้าจะถามว่าเขาได้รับน้ำในปริมาณที่มากเกินไปไหมเราก็ว่าไม่น่าจะใช่นะคะเพราะว่าถ้า ช่วงไหนที่เราให้น้ำมากเกินไปเนี่ยเขาก็จะมีการคายน้ำออกมาทางใบค่ะคือตอนเช้าเราจะเห็นเลยว่าเขามีการคายน้ำออกมาก็คือปลายใบเนี่ยจะมีหยดน้ำเลยนะคะแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยก็ไม่เห็นว่าเขาคายน้ำ จากที่บอกว่าเขาได้รับน้ำมากเกินไปเนี่ยเรากลับคิดว่าหรือว่าเขาได้รับน้ำน้อยเกินไปด้วยซ้ำค่ะแต่โดยรวมสรุปแล้วนะคะเราก็ยังหาสาเหตุไม่ได้ว่าต้นมอนสเตอร่าต้นนี้เนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่ที่ทำให้ใบของเขาเนี่ยสีไม่สม่ำเสมอหรือจะเกือบไปทางใบเหลืองนะคะเราก็เลยตัดสินใจว่าวันนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะด้วยรากของเขาที่แบบว่าพุ่งทะลุขนาดนี้นะคะ แล้วก็กระถางที่มีขนาดเล็กเนี่ย บวกกับกาบมะพร้าวสับซึ่งเป็นวัสดุปลูกเนี่ยอาจจะเก่าแล้วก็เสื่อมสภาพแล้วก็ได้นะคะวันนี้เรามีวิธีแก้นั่นก็คือวันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถางให้กับเจ้ามอนสเตอร่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาขาดสารอาหารหรือเปล่าก็คือภายในกระถางนี้อาจจะไม่มีสารอาหารให้เขาอย่างครบถ้วนนะคะวันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถางมอนสเตอร่าแล้วเพิ่มธาตุอาหารให้กับมอนสเตอร่าค่ะ และวัสดุปลูกที่เราใช้ในวันนี้นะคะนี่เลยทุกคน ก็จะมีหลักๆเลยนะคะกาบมะพร้าวสับค่ะกาบมะพร้าวสับเนี่ยควรเป็นกาบมะพร้าวสับที่มีการแช่น้ำมาแล้วนะคะก็อันนี้แช่น้ำไว้ประมาณหนึ่งวันนะคะแล้วก็อันนี้นะคะฝั่งนี้กาบมะพร้าวสับเนี่ยหนึ่งส่วนนะคะกับตรงนี้นะคะจะมี ผสมกันอยู่ประมาณสามชนิดวัสดุปลูกด้วยกันนะคะนี่เลย ในนี้ก็จะมีเม็ดขาวๆนี่คือเพอร์ไลท์นะคะเพอร์ไลท์ก็จะช่วยเพิ่มความโปร่งให้กับวัสดุปลูกเนาะช่วยการระบายน้ำนะคะแล้วก็เก็บความชุ่มชื่นได้ด้วยนะคะส่วนเม็ดนี้นะคะเม็ดดำๆเม็ดสีน้ำตาลอันนี้นะคะอันนี้ก็คือหินภูเขาไฟก็เช่นเดียวกันนะคะช่วยเพิ่มความโปร่งช่วยเพิ่มการระบายน้ำความชุ่มชื่นนะคะให้กับวัสดุปลูกและที่ทุกคนเห็นเป็นเม็ดเล็กๆสีน้ำตาลนี้นะคะนี่เลย อ่า เดี๋ยวจะให้เห็นชัดขึ้น อ่า แบบนี้นะคะ อันนี้คือเม็ดเล็กๆสีน้ำตาลนี่คือ vermiculite ค่ะ ซึ่งเจ้า vermiculite เนี่ยนะคะ เขาเนี่ยเป็นวัสดุปลูกที่มีแร่ธาตุที่พืชต้องการเนี่ยครบเลยนะคะ ทั้งฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แมกนีเซียมนะคะ แล้วก็แคลเซียมเนี่ยมีอยู่ใน vermiculite เลยค่ะทุกคน คือมันมีประโยชน์มากๆเลยกับพืชนะคะ ซึ่งตอนนี้เราไม่รู้ว่าเจ้ามอนสเตอร่าของเราเนี่ยมันขาดธาตุอาหารชนิดไหนนะคะ การใส่ vermiculite เข้าไปเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราได้เพิ่มเติมธาตุอาหารเนี่ยให้กับต้นมอนสเตอร่าของเราค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ vermiculite เนี่ยยังช่วยในการทำให้วัสดุปลูกเนี่ยมีความโปร่งแล้วก็เพิ่มอากาศให้กับวัสดุปลูกด้วยค่ะ โดยอัตราส่วนนะคะเราจะใช้เพอร์ไลท์หินภูเขาไฟแล้วก็ vermiculite เนี่ยผสมกันนะคะให้ได้หนึ่งส่วนค่ะ แต่ว่าวัสดุปลูกของเราไม่ได้มีอยู่แค่นี้นะคะ วันนี้เราจะมาเพิ่มอีกหนึ่งธาตุอาหารที่สำคัญให้กับมอนสเตอร่าค่ะ นั่นก็คือนี่เลย ตัวนี้เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนนะทุกคน เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนที่เราทำเองนะคะ โดยเราจะใส่เข้าไป เดี๋ยวเราจะใส่ในช่วงของการ ใส่วัสดุปลูกลงในกระถางแล้วกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะคลุกเคล้าเนาะเจ้าวัสดุปลูกทั้งหมดเนี่ยให้เข้ากันค่ะ อ่าเมื่อเราคลุกเคล้าวัสดุปลูกเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาย้ายเจ้ามอนสเตอร่าลงกระถางใหม่ค่ะ โดยกระถางที่เราใช้ในวันนี้นะทุกคนก็ up size ให้ใหญ่ขึ้นนะคะ เป็นกระถางไซส์สิบนิ้วค่ะทุกคน จากตอนแรกนะคะ นี่เลยเขาอยู่ในกระถางแปดนิ้วนะคะ ทุกคน รากเขาก็แน่นมากๆเลยนะคะ วันนี้เราจะมาย้ายเขาลงกระถางสิบนิ้วกันค่ะ อันดับแรกนะทุกคน เราขอแกะ เชือกนะคะ ขั้นตอนนี้นะทุกคน คือเราจะต้องเอา เอารากออกนะคะ ด้วยความระมัดระวังสุดๆเลยนะทุกคน เพราะว่ารากเขาแน่นมากๆเลยนะคะ เนี่ยดูได้เลย รากแน่นมากนะทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องเอา เขาออกนะคะ ก็เนี่ยนะคะ ใช้มือนะคะ ล็อก ล็อกลำต้นไว้ด้วยนะคะ โอ้ ลำต้นเขาก็ใหญ่กว่านิ้วมือเรานะทุกคน อ่า แล้วก็คว่ำ กระถางลงมานะคะ โอ้ย รากแน่นมากเลย ค่อยๆแกะรากเขาออกนะคะ
คือทำใจเลยต้องมีบางรากที่หักแหละ ก็กลัวรากใหญ่นี่หักมากเลย โอ้ยนั่นไง
อันนี้คือรากที่ขาดนะทุกคน ขอโทษนะ นี่นะคะทุกคน รากเยอะมาก ใหญ่มาก เราสังเกตดูก็ไม่มี ไม่มีรากที่เสียนะคะ ไม่มีรากที่เน่าเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะ นะคะ ค่อยๆ ทะลวงนะคะ เอา เอาวัสดุปลูกเก่าออก บางส่วนนะคะ ก็พยายามจะไม่เอาออกเยอะเนาะ กลัวรากเขาจะกระทบกระเทือนเยอะไปกว่านี้นะทุกคน สังเกตเห็นรากอากาศเขาไหมคะ โอ้ย รากใหญ่นี้คือรากอากาศเขานั่นเองทุกคน นี่นะคะ คือเจ้ารากอากาศของเขานะคะ สองเส้น ซึ่งที่จริงอ่ะ มอนสเตอร่าดูแลง่ายนะคะ ง่ายถึงง่ายมากๆเลยแหละเนาะ สังเกตดูวัสดุปลูกก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคะเนี่ย มีกาบมะพร้าวสับนะ แล้วก็ใส่ เอ่อ ปุ๋ยออสโมโคสนะคะ ปุ๋ยละลายช้า ซึ่งต้นที่เราซื้อมาเนี่ยเป็นมอนสเตอร่าแบบเพาะเมล็ดนะคะ แบบเพาะเมล็ด เขาก็เลี้ยงง่ายนะ แล้วก็โตไว ดูแลไม่ยากเลย วัสดุปลูกไม่ยากเลยนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ใบเขาเริ่มเหลือง เราก็เลยจะเพิ่มธาตุอาหารให้เขาหน่อยนะคะ วันนี้ เพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วนะคะ มอนสเตอร่าเนี่ยเขาเป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดทางอเมริกากลางนะคะทุกคน ก็คือเขาอยู่ในเขตป่าดิบชื้น ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะอยู่พวกใต้ร่มไม้นะคะ ใต้ร่มไม้ใบบางนะคะ เกาะเลื้อยไปกับต้นไม้ใหญ่เนาะ เพราะว่าเขาเนี่ยจัดอยู่ในประเภทไม้เลื้อยนะคะ การเลื้อยของเขาเนี่ยสามารถเลื้อยไปได้ไกลถึงสี่เมตรเลยนะทุกคน แล้วถ้าเขาถูกเลี้ยงโดยธรรมชาติก็คือเติบโตโดยธรรมชาติเนี่ย ลำต้นของเขาเนี่ยสามารถสูงได้ โห เยอะมากๆเลยนะทุกคน และขนาดใบของเขาเนี่ยมีขนาดใหญ่ได้ถึงสองเมตรเลยนะ ถ้าเขาอยู่ในป่าดิบชื้นนะคะ ใน ในถิ่นกำเนิดตามธรรมชาติของเขาเนาะ โอเค ประมาณนี้นะทุกคน โอ้ก็มีรากฝอยขาดไปบ้างนะคะ เราก็ต้องยอม ทำใจนะ นี่เลย แล้วก็นำจะนำใส่กระถางใหม่นะคะ โดยในกระถางใหม่เนี่ยเราจะรองก้นด้วยกาบมะพร้าวสับนะคะ แช่น้ำ แล้วก็ โอ้ย เดี๋ยวขออนุญาต แล้วก็ใส่ วัสดุปลูกที่เรา คลุกเคล้าไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ลงไป อ่า อันนี้เราใส่วัสดุปลูกลงไปสักเศษหนึ่งส่วนสามของกระถางนะทุกคนนี่เราใส่ไปประมาณนี้เศษหนึ่งส่วนสามหรือครึ่งหนึ่งเลยเนี่ย อ่ะ ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วกันนะคะ เกือบครึ่งกระถางนะทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะ นี่เลย เราจะเติมนะคะ ในส่วนของมูลไส้เดือนลงไปนะทุกคน เพื่อเพิ่มธาตุอาหารนะคะ นี่นะทุกคน ก็เพิ่มไปสักประมาณ อ่า ประมาณหนึ่งกำมือแล้วกันเนาะ ก็กะกะเอานะคะ ตามความพอดีตามความเหมาะสมนะคะ แล้วก็ คลุกเคล้าเล็กน้อยนะทุกคน พุ้ยคน พุ้ย อื้อหือ เต็มปากเลยนะทุกคน ถ้าใครไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบเมื่อกี้นะคะ ก็ใส่แมสก็ได้นะคะ <laughs> โอเค อ่า แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ตัก วัสดุปลูกใส่ลงไป ทับลงไปอีกชั้นหนึ่ง นะคะ อ่า อุ๊ย เราลืมนะคะทุกคน เพราะรากเขาเนี่ยมีความเยอะมากนะคะ ตักออก ตักออก อ่า ลืมไปนะ นึกว่าต้นกล้าต้นน้อยๆนะทุกคน เขาต้นไม่น้อยนะคะ อ่า ลองวัดดูก่อนนะทุกคน ว่าโอเคไหม อ่า โอเค ประมาณนี้นะทุกคน เราจะใส่ประมาณนี้นะคะ เราจะไม่ให้ต้นเขาเนี่ยจมลงไปลึกเกินนะทุกคน เพราะว่ามอนสเตอร่าเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ควรปลูกแบบโชว์เนี่ยนะคะ โชว์ โชว์ข้อของเขานะคะ โชว์ต้นของเขาแบบนี้เนาะ อ่า โอเค ประมาณนี้นะทุกคน แล้วเราก็ ตัก วัสดุปลูกใส่ลงไปเลย ด้วยความที่ต้นเขามีความโน้มมากทุกคน เขาน่าจะโน้มหาแสงนะคะ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้หลักนะคะ ในการยึดลำต้นเขาให้ตั้งขึ้นเนาะ และหลังจากนี้นะคะ ก็พาเขาไปวางในที่ที่มีอากาศถ่ายเทสะดวกนะคะ อาจจะมีแสงแดดรำไรก็ได้นะคะ แต่ว่าเลี่ยงนะคะ อย่านำเขาเนี่ยไปวางในที่ที่มีแสงแดดแรงว่ารับแสงแดดโดยตรงนะคะ เพราะจะทำให้เขาเนี่ยใบไหม้แต่ว่าก็ถ้าจะแนะนำนะคะ ให้พาเขาเนี่ยออกไปรับแสงอ่อนๆนะคะ ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง ก็สักประมาณ แดด หกโมงเช้านะคะ ถึง เก้าโมงเช้าประมาณนี้ก็ได้ค่ะ ให้รับแสงแดดรำไรเนาะทุกคน นี่เลย พอเราใช้หลักค้ำแล้วนะคะ เขาก็จะ อยู่ทรงได้ประมาณหนึ่งนะคะ ทุกคนก็พยายามพยุงเขาไว้นะคะ แบบนี้เลย อ่า หลังจากนั้นนะคะ เราก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ นี่เลย ส่วนถามว่าแล้วจะต้องรดน้ำประมาณไหนนะคะ ก็มอนสเตอร่าเนี่ยที่จริงอะรดน้ำก็คือ เจ็ดวันรดทีก็ได้นะคะ ก็คืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยรดครั้งหนึ่งก็ได้นะ หรือว่าถ้าใครนะคะเป็นคนที่ รดน้ำบ่อยก็คือเดินดูทั้งวันชอบรดน้ำทั้งวันนะคะ วัสดุปลูกเนี่ยก็ต้องเป็นวัสดุที่ค่อนข้างโปร่งนะคะ ระบายน้ำได้ดี อย่างเช่นพวก เพอร์ไลท์นะคะ เพอร์ไลท์ เวอร์มิคูไลท์ หินภูเขาไฟนะคะ แล้วก็มะพร้าวสับ ก็คือมะพร้าวสับเนี่ยอาจจะลดปริมาณลงก็ได้นะ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบรดน้ำบ่อยๆนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่ค่อยมีเวลารดน้ำนะคะ ลืมบ้างอะไรบ้าง สองสาม วันรดทีนะคะ หรือว่า สี่ วันไปจนถึง เจ็ด วันรดทีนะคะ ก็ใช้เป็นกาบมะพร้าวสับก็คือสูตรนี้ได้เลย ใช้เป็นกาบมะพร้าวสับนะคะ หนึ่งส่วน แล้วก็เพอร์ไลท์ เวอร์มิคูไลท์ หินภูเขาไฟนะคะ ผสมกันให้ได้หนึ่งส่วนค่ะ แล้วก็นี่เลยเป็นวัสดุปลูกสำหรับคนที่ไม่ได้เน้นรดน้ำบ่อยๆนะคะ ก็คือ สองถึงสาม วันรดครั้งหนึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ให้สังเกตที่วัสดุปลูก ถ้าวัสดุปลูกของเราเนี่ยมีความแห้งมากๆนะคะ ลองใช้นิ้วจิ้มดูก็ได้ ถ้าแห้งมากๆเนี่ยก็รดน้ำก็ได้ค่ะ หรือถ้าใครที่ไม่มีเวลามากๆเลยนะคะ ก็ใช้เป็นถาดรองแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่าก็จะใช้เป็นถาดรองนะคะ แล้วก็เทน้ำหล่อไว้แบบนี้ก็ได้ค่ะแต่ก็อย่าให้น้ำในปริมาณที่เยอะเกินนะคะ ก็ควรจะให้ในปริมาณที่พอดีพอดีเนาะ เพราะว่าถ้าเยอะเกินเนี่ยก็ทำให้มอนสเตอร่ามีปัญหาอีกนั่นแหละค่ะ ส่วนการดูแลใบนะคะ ก็สามารถใช้ผ้านะคะ ชุบน้ำบิดให้หมาดนะคะ แล้วก็เช็ดตามใบก็ได้ค่ะ โดยเช็ดไปตามนี่เลยนะคะ ตามแนวของเส้นใบเลยนะคะ นี่เลยตามแนวแบบนี้นะคะ หรือจะใช้เป็นน้ำมันมะกอกเช็ดก็ได้นะคะ เพิ่มความเงางามแล้วก็ความสวยให้กับมอนสเตอร่าค่ะ ซึ่งการเช็ดทำความสะอาดเนี่ยก็เช็ดทำความสะอาดสักเดือนละหนึ่งครั้งก็ได้ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะมีประโยชน์กับคนที่กำลังเจอปัญหามอนสเตอร่าใบเหลืองใบเล็กไม่โตสักทีนะคะ ก็ลองเปลี่ยนดินใช้ดินสูตรนี้ดูนะคะ แล้วก็ปรับใช้ตามความเหมาะสมค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ